ในปี สองพันห้าร้อยเก้า มีหนังที่พระเอกมิตรชัยบัญชาแสดงนำออกฉายทั้งหมด สามสิบแปด เรื่อง เรียกว่ามากที่สุดของหนังมิตรชัยบัญชาที่ออกฉายมาในแต่ละปี น่าเสียดายครับ นับถึงปัจจุบัน หนัง สามสิบแปด เรื่องของพระเอกมิตรชัยบัญชานั้น เหลือให้ดู เหลือให้เผยแพร่อยู่เพียงแค่ สิบเอ็ด เรื่องครับ และในจำนวน สิบเอ็ด เรื่องนั้น จะมีอยู่แค่ แปด เรื่องนะครับที่เป็นแผ่น วี ซี ดี หรือว่าแผ่น ดี วี ดี ออกจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไป ส่วนอีก สาม เรื่องจะเป็นหนังที่อยู่ในการอนุรักษ์ของกลุ่มวัยหวานวันวานนะครับ แล้วก็นำออกฉายให้ชมกันฟรีๆทั่วประเทศนะครับ และนี่ก็คือหนังที่ดูและสนุกนะครับ คุณเพชรราชาวราชเล่นเป็นสาวบ้านนอกเปิ่นๆนะครับ มาในบทของนางนกป่า ผู้สร้างก็คือคุณสุเทพจันทรสมบูรณ์นะครับ ผู้กำกับการแสดงนั้นคุณพันคำ นางนกป่านั้นเข้าฉายที่โรงหนังศาลาเฉลิมบุรีนะครับ เมื่อวันที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยเก้า ครับ คุณอดินันท์สิงห์หิรัญเป็นตลกตามนางนะครับ ก็ มาเป็นบอดี้การ์ดของคุณเพชรราชาวราชเรื่องนี้แหละครับ เรื่องนี้คุณโต๊ะพันธมิตรนำฟิล์มไปเทเลซีนนะครับ แล้วก็ใช้ทีมภาคพันธมิตรนั้นเป็นผู้ที่ภาคบันทึกเสียงนะครับ แล้วก็ทำเป็นแผ่น ดี วี ดี นั้นออกวางจำหน่ายนะครับ วันนี้นำมาฉายให้ดูเป็นหนังตัวอย่างสั้นๆนะครับ เผื่อว่าบางท่านอาจจะไม่รู้ข้อมูลนะครับ แล้วก็นี่คือ นางนกป่าหนังปี สองพันห้าร้อยเก้า ซึ่งเป็นหนึ่งใน สองร้อยหกสิบหก เรื่องของหนังมิตรชัยบัญชานะครับ ที่ยังมีฟิล์มเหลืออยู่ ให้พวกเราได้มีโอกาสดูแล้วก็ฉายเผยแพร่ครับ